ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมเที่ยวอนาคตนะครับท่านผู้ชมจะไปเที่ยวสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าเที่ยวอนาคตท่านผู้ชมแต่ก่อนจะไปก็มาดูภาพปัจจุบันก่อนครับท่านผู้ชมปัจจุบันงานก่อสร้าง ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชมก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศอีกสองปีข้างหน้าครับท่านผู้ชมเมื่องานเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ครับตรงนี้เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมมันจะออกมา แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมภาพสามเหลี่ยม เยื้องๆกับโรงเรียนอนุบาล โอฬารนะครับมันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สามเหลี่ยม เป็นสะพาน ที่จะไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับเขาเรียกว่าถนนเลี่ยงเมืองครับท่านผู้ชม เลี่ยงเมืองสาย พังโคนบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ถ้าท่านถ้ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าท่านจะไปหนองคายท่านก็ไม่ต้องเข้าสี่แยกไฟแดงเหมือนแต่ก่อนนะครับไปตรงนี้เลยนะครับก็จะย่นระยะทางได้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลี่ยงเมืองครับ เลี่ยงเมืองไปสะพานไทยลาวแล้วก็ไป หาถนนสองหนึ่งสอง ไปหนองคายด้วยได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมตรงเมื่อกี้นะ ที่สามเหลี่ยมตรงนี้ถ้างานเสร็จเรียบร้อยอีกสองปีข้างหน้าเราก็จะได้เห็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม งาน ส่วนที่หนึ่งของโครงการสะพาน ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เป็นงานถนนนะครับตรงนี้จะเป็นงานถนน นะครับท่านผู้ชมจะมีอยู่สามงานครับท่านผู้ชมมี สามงานงานถนนงานอาคารแล้วก็งานก่อสร้างสะพานตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกทางเลี้ยว ทางกลับรถนะครับท่านผู้ชมก็มีทางข้าม ถนนด้วยนะครับแต่ต้องเป็น ทำทำเป็นอุโมงค์นะครับท่านผู้ชม ทำเป็นอุโมงค์จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นทาง เลี้ยวกลับรถนะครับท่านผู้ชม กลับรถได้ เยอะแยะนะครับ ห่างกันก็ประมาณสักกิโลหนึ่งก็ทำกลับรถได้นะครับจะได้ไปมาสะดวกต่อไปถนนเส้นนี้จะคนจะเยอะถนน รถจะเยอะรถลาจะเยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวใต้สะพานนะครับ จะเป็น ห้วยดอกไม้หรืออะไรก็ไม่รู้นะนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นห้วยดอกไม้หรือเปล่าไม่รู้นะ ทางตรงไปสองเลนสี่เลนนั้นก็จะไปสะพานครับท่านผู้ชม ใต้ท้องสะพานก็เป็นทางกลับรถนะครับท่านผู้ชม ถ้าออกมาแล้วก็จะสวยงามมากๆครับสะพาน ถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าเรานะครับนะตามไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เราเอานะเอาอนาคตมาดูกันก่อนว่ามัน เมื่องานสะพาน งานก่อสร้างถนนไปสะพานเสร็จแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไงเราเอาอนาคตมาดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชม มันก็จะออกมาแบบนี้ครับเมื่อ ต้องรออีกสองปีนะถึงจะเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราเอาเอาอนาคตหรือเอาภาพจำลองมาดูก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ทางก็จะไปตัวอาคารนะครับตัวอาคาร ทาง เส้นนี้จะไปอาคารด่านขาออกขาเข้านะครับท่านผู้ชม ก็มีสะพานหลายสะพานอยู่นะครับที่ข้ามมา ครับตรงนี้จะเป็นสามแยกเป็น อีกตรงไปนี้จะเข้าด่านนะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปออกที่ทะลุออกถนน ถนนบึงกาฬหนองคายนะครับ ไปชนกับถนนสองหนึ่งสองนะครับเขาเรียกถนน by พาสนะครับตรงนี้ จะเป็นงานของจากนี้ไปจะเป็นงานของ ส่วนที่สองของงานอาคารจะเป็นงานอาคารนะครับจะเป็นงานส่วนที่สองของโครงการนะครับ จะเป็นงานสะพานจะเป็นงานอาคารขาออกขาเข้านะครับจากนี้ไป จะเป็นงานขาออกขาเข้า อ่าคือคือ ด่านนั่นแหละนะครับอาคารนั่นแหละนะครับ จะเป็นงาน อาคารด่านขาออกขาเข้าครับท่านผู้ชม งานอาคารด่านขาออกขาเข้านี้เขาจะมี งานโต๊ะหนึ่งก็อยู่ควบกันก็คืองาน ทำถนน ทำ ทำถนน by พาสเข้าอาคารนะครับท่านผู้ชมทั้งทางซ้ายทางขวาเลยถ้ามาหนองคายก็เข้าทางเลี้ยวขวาถ้ามาจาก บึงกาฬก็เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าอาคารด่านก่อนที่จะขึ้นสะพานได้ก็เป็นงานของ ส่วนที่สองเขานะครับท่านผู้ชมควบคู่กับทำกับ อาคารนะครับสำหรับถนน ข้างละกิโลกิโลกว่าเองนะครับท่านผู้ชมทางซ้ายก็กิโลกว่าข้างขวาก็กิโลกว่านะครับท่านผู้ชม ถนนเข้าอาคารครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวอาคาร ตัวอาคารนี้ก็จะคล้ายๆกับฝั่งลาวนะครับท่านผู้ชมแต่บ้านเรานี้รู้สึกว่าจะถ้าเป็นตามนี้แล้วนี้ ก็ หลังคาน่าจะเป็น สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล แต่ฝั่งลาวนั้นจะเป็นสีแดงนะครับ แต่รูปร่างรูปทรงอะไรต่อมีอะไรนี้แปลนเดียวกับฝั่งลาวครับ พี่น้องกันก็เลยให้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นนะครับภาพในตัวอาคารสำนักงานด่านขาออกขาเข้าตรวจคนเข้าเมืองนะครับท่านผู้ชมตรวจมีหลายด่านมีหลายด่านหลายตรวจนะครับ ท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นด่านขาออกขาเข้า เมื่องานเสร็จแล้ว ภายในอาคารก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราเอาภาพจำลองมาให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน ตัวจริงจะมาถึงอีกสองปีข้างหน้าครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่ามีคนใจร้อนนะครับว่าบอกบ่าวสมบัติเอ้ยเอาภาพจำลองมาให้ดูหน่อยนะ ทั้งด่านทั้งอะไรทั้งตัวสะพานนั่นแหละก่อนที่จะได้เห็นตัวจริง วันนี้ก็เลยเอาภาพจำลองมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตั้งแต่ต้นจนจบถึงฝั่งลาวเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นงานส่วนที่สามแล้วนะครับ จะเป็นตัวสะพานนะครับท่านผู้ชม ตัวสะพานนี้งานเขาก็จะประกอบไปด้วยตัวสะพานแล้วก็ ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะครับลานอเนกประสงค์ใต้สะพาน ด้วยนะครับควบคู่กันไป เดี๋ยวตัวสะพานจะสวยงามแค่ไหนเรามาดูภาพมุมสูงกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับท่านผู้ชม ภาพมุมสูงเนี่ยผมดูมาแล้วมันสวยงามมากๆเลยอ่ะนะครับ แต่ต้องรออีกสองปีนะถึงจะได้เห็น นะครับ อันนี้จะเป็นงานสะพานแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเป็นงานส่วนที่สามแล้ว ตัวสะพานนะครับท่านผู้ชม ไป ชมภาพมุมสูงกันครับท่านผู้ชมภาพมุมสูงนี้ สะพานนี้สวยงามมากๆนะครับถ้าออกมาภาพตัวจริงเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ คนคงจะมาชมกันมาเที่ยวนักท่องเที่ยวคงจะมาชมมาเที่ยวบึงบึงกาฬเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมเพื่อมา มาชมความงามของสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า เนื่องจากสะพานตัวนี้ออกแบบจะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆนะครับ ของเราแห่งที่ห้านี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยคนออกแบบก็ออกแบบได้สวย อันนี้เป็นตัวสะพานทอดยาวข้าม หนองน้ำข้าม อันนี้ตรงนี้จะเป็นข้าม ถนนนะครับข้ามถนนสองหนึ่งสองสาย บึงกาฬหนองคายนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมุ่งตรงไปยัง บึงอ่าบึงไปยังปากซันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างล่างนี้จะเป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ไว้สำหรับคนมาท่องเที่ยวมานั่งกินลมชมวิวนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ตรงใต้สะพานนี้ ก็เป็นลานขนาดใหญ่นะครับ ก็ต่อต่อไปก็คงจะมีพ่อค้าแม่ขายมาขายของ แต่ขายเขาก็คงจะจัดให้ไว้เป็นที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่พกไม่ให้ทำไปขายไปโดยที่ไม่มีระเบียบแบบแผนนะครับ ต้องจัดให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ไหนต้องขายยังไงนะครับ ต้องจัดที่จัดทางให้ขายอย่างดีนะครับ โอ้ลานนะครับริมหนองน้ำยามเย็นๆมานั่งกินเบียร์เนี่ยโอ้คงจะสนุกสนานคงจะม่วนคักแท้นะครับ อยากจะให้ฮอดมื้อนั้นเด้บ่าวสมบัติจะเอาเบียร์ไปนั่งกินสักหน่อยหนึ่งโอ้คงจะสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาชมสะพานไทยลาวในอนาคตอีกสองปีข้างหน้าครับท่านผู้ชม ไทยลาวแห่งที่ห้าในอนาคตอีกสองปีข้างหน้ารูปร่างนะครับก็ออกมาแบบนี้นะครับใครต่อใครเขาก็ชมนักชมหนาว่าสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านี้เป็นสะพานที่สวยงามกว่าสี่สะพานที่แล้วมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกสองปีค่อยดูตัวจริงนะครับท่านผู้ชมสองข้างสะพานก็คงมีที่ให้เราเดินได้นะครับ เดินชมความงามได้ อันนี้ก็จะเป็นทางลงไปทางเมืองปากซันนะครับ ฝั่งประเทศลาวนะครับ ตรงทางลงนี้ตามแบบตามแผนก็จะทางโค้งนิดหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับฝั่งไทย ฝั่งไทยนี่จะเป็นทางตรงมาเลย แต่ฝั่งลาวจะทางโค้ง ตั้งอยู่บนหนองอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้ ถ้าพี่น้องชาวลาวได้ดูในคลิปนี้ถ้ารู้ว่าหนองตรงนี้เป็นหนองอะไรก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ อยากจะรู้จริงๆว่าอ่ามันเป็นอ่าหนองอะไร อยากจะรู้เหมือนกันตั้งอยู่บนหนองอะไรนะครับ แต่ด้านหลังนั้นจะเป็นภูเขานะครับ ด้านหลังจะเป็นภูเขาควาย สวยงามมากครับ ฝั่งลาวก็สวยงามเหมือนกับพอๆกับฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยก็ตั้งอยู่บนหนองเหมือนกันนะหนองกุดจิงหรืออะไรนี่แหละ หนองอะไรนะจำไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารก็เหมือนกับฝั่งไทย พี่น้องกันก็เลยให้ใช้แบบแปลนลักษณะเดียวกันนะครับ เหมือนกันกับฝั่งไทยเลย ฝั่งไทยเป็นยังไง ฝั่งลาวก็เป็นอย่างนั้น ฝั่งลาวเป็นยังไง ฝั่งไทยก็ต้องเอาแบบนั้นด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เรียกว่าพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวอาคารด่านขาออกขาเข้าฝั่งลาว หลังคาคงจะเป็นสีแดงนะ แต่จริงๆแล้ววันออกมาจะเป็นยังไงผมก็ต้องรอวันอีกสองปีข้างหน้านั่นนะครับ อันนี้ภาพจะลองเอามาให้คนใจร้อนได้ดูกันนะครับ คนใจร้อนก็อยากจะดูภาพจำลองว่าเมื่องานออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง เรามีภาพเก่าๆเราก็เลยมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ด่านขาออกขาเข้าอะไรต่อมีอะไรเหมือนกับฝั่งไทยทุกประการครับท่านผู้ชม ภาพมุมสูงนะครับ ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อาคารด่านขาออกขาเข้าฝั่งลาวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางออกไปด่านไปถนน เวียงจันทร์ปากเซนะครับ ถนนสองเลนนะครับ ฝั่งคันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนกับบ้านเราเพราะมันเป็นถนนสองเลนนะครับ แต่ฝั่งเรามันมีถนนสี่เลนก็เลยจะสวยกว่าฝั่งถนนนะครับ ครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ